มาส่องน้องแชงพี่จีซู และก็พี่เจนนี่ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องลิซ่านะคะ ล่าสุดพี่จีซูมา Happy Birthday น้องลิซ่าด้วยกันใช้รูปภาพนี้จ้า แล้วก็พี่จีซูเขียนข้อความบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะลิซ่าพี่มีความสุขมากที่ได้เติบโตมาพร้อมกับเธอ พี่จะอยู่ข้างๆเธอเสมอนะในอนาคตก็เหมือนกัน พี่รอไม่ไหวแล้วแหละที่จะได้เจอกับเธอ เธอคือ my rock star ของพี่ โอ้ยน่ารักค่ะ เขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดนะคะ อีกไม่นานนี้นะคะ น่าจะตัวติดกันหนักๆเลยล่ะ เพราะว่าใกล้จะ World Tour แล้วนะ น่ารักมากมายค่ะพี่จีซู อันนี้คือทำท่าแบบปิดปากใช่ปะหรือว่าอย่างไร มีเลสไนอะไรหรือเปล่าคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ซูแล้วก็ใช้เพลง Rockstar ของน้องลิซ่าด้วยนะ ต่อมาค่ะน้องเชงนะคะ คือคนแรกของปีนี้ค่ะ ที่ได้มา Happy Birthday น้องลิซ่านะคะ มาลงโมเมนต์จูบแก้มกันล็อกคอน้องลิซ่าจูบแก้มนะคะ เป็นโมเมนต์ตอนที่เจอกันที่ LA นั่นเองเนาะที่บอกว่า อ้าวมีปาปารัสซี่เจอเต้าลิสวาซานแล้วก็เดินออกมาก็ว่าอยู่นะคะว่าไปไหนอย่างไร ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นงานจัดปาร์ตี้วันเกิดของน้องแชงนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็มาลงรูปภาพ Happy Birthday น้องแชงใช่ไหม Happy Birthday to my number one girl แนบรูป 13 รูป แล้วก็พอน้องแชงมาแฮปน้องลิซ่าก็ลงคลิปจับหน้ามาจุ๊บเลยจ้า น่ารักมากๆเลย ซึ่งน้องแชงค่ะก็สุขสันต์วันเกิดน้องลิซ่าแล้วก็ขอให้เป็นวันครบรอบ 28 ปีที่ดีที่สุดในโลกเลยไม่น่าเชื่อว่าเราจะอายุ 28 กันแล้วนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าผ่านไปไวมากๆเลยค่ะสองสาวก็ไม่แน่ใจว่าคำแปลนี่คืออะไรนะแม่แต่ว่าอ่ะพี่แอคนี้นะคะเขาแปลข้อความสุดท้ายของน้องแชงนี่ค่ะ มันแปลว่าอย่ามาแตะดิฉันประมาณนี้นะ แล้วก็ตามมาติดๆพี่เจนนี่ค่ะ ได้มา Happy Birthday น้องลิซ่ารูปใหม่ด้วย สวยกันทุกคนเลยเหมือนรูปตัดต่อมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็พี่เจนนี่นะคะใช้ชื่อเพลงน้องลิซ่าด้วยเนาะ Happy Birthday Elastic Girl เรียกได้ว่าตอนนี้ BLACKPINK ก็คือมากันครบแล้วนะจ๊ะเลยล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามีความเคลื่อนไหวนะคะ ได้มารีโพสต์มาที่ IG Story เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากๆสาวๆคือ support ซึ่งกันและกันเสมอจริงๆ อย่างไรก็สุขสันต์วันเกิดน้องลิซ่านะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของหนูจากนี้และก็ตลอดไปในทุกๆวันเลยนะ มาร่วมอวยพรวันเกิดน้องลิซ่ากันที่หน้าไทม์ไลน์ X นะคะทุกคน